ถ้าอย่างนี้ในเชิงของกลยุทธ์บ้างช่วงนี้แหละโอเคละเราก็ไทม์ไลน์เลือกตั้งก็มีแล้วนะฮะอะไรต่างๆตัวนี้เนี่ยในแง่ของกลยุทธ์ในช่วงนี้ก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ยในเชิงของการ
ครับ
ลงทุนหรือการสะสมหุ้นเนี่ยมองยังไงบ้างครับพี่ชัยยศ
นะครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ทางกรุงศรีเราเนี่ยก็คงจะอ้างอิงนะไปกับล้อกับธีมนี้แหละนะครับคือหนึ่งเลยคือ Deep Value นะครับคือหุ้นที่ยังอยู่ เขาเรียกมีมูลค่าการทางพื้นฐานเนี่ยสูงนะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวเขาเองเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางกรุงศรีเรานะเลือกมาเป็น2ธีมนี้เลยนะครับตัวแรกเป็นตัว
อืม อืม ครับ
Deep Value นะครับก็คือในส่วนของปตท.
อืม
GC ราคาพื้นฐานเนี่ยเอาไว้ให้ไว้ที่ 28 บาท
อืมครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยมีปัจจัยหนุนนะครับก็คือในเรื่องของทางด้าน sentiment เชิงบวกนะครับหลังจากทางอเมริกาเนี่ยนะครับมีการ ผ่อนผันในการเก็บภาษีในส่วนของชิปชิ้นส่วนจากจีน
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนครับ ประเด็นเนี่ยมันจะทำให้ตัว sentiment ของกลุ่มพวก China Play เนี่ยกลับมาเป็นบวก
ครับ
นะครับประกอบกับใน รายสัปดาห์นะครับตัว spread ปิโตนะครับมีการดีดตัวขึ้นมาด้วยนะครับเราเลยมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าที่จะช่วยทำให้ตัวปตท. GC นะครับน่าจะมีภาพของการ
อืม
rebound ขึ้นมาได้นะประกอบกับตอนนี้ถ้าเราไปมองเรื่องของตัว price per book ตอนนี้อยู่ประมาณ
ครับ
0.6 เท่านะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรนะครับก็เลยมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่
อืม
deep value อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว advance นะครับตัวนี้แน่นอนผมว่านักลงทุนน่าจะพอทราบ story อยู่แล้วนะครับก็คือในเรื่องของตัว
อืม
growth Q4 ยังไปได้ต่อนะครับแล้วก็เรื่องของเงินปันผลอยู่ประมาณ 4% นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ overview ปีหน้าเนี่ยทางกรุงศรีเรายังมองกำไรยังมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นได้ต่อนะครับตัวนี้เราก็แนะนำซื้อนะครับเป็นลักษณะของการซื้อลงทุนนะครับราคาพื้นฐานที่360นะครับ
กลับมาที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณชัยยศจิวางกูลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณชัยยศครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชัยยศแบบเมื่อวานดูตลาดก็ทำท่าจะบวกได้ต่อดีๆนะฮะแต่ช่วงท้ายก็เหมือนจะมีการขายทำกำไรออกมานั่นเป็นการสะท้อนหรือเปล่าว่าตลาดหุ้นไทยก็ยังอยู่ในรอบของการเล่นสั้นได้เพียงเท่านั้น
ครับผมก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มันใกล้ที่จะเทศกาลคริสต์มาสนะฮะแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
ช่วงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ทั้งทางนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็จะมีการปรับพอร์ตแล้วก็จะหยุดยาวกันละ
อืม
นะครับมันก็เลยทำให้จริงๆเมื่อวานนี้ต้องบอก sentiment โดยรวมเนี่ยไม่ได้แย่อะไรแม้ว่า เดลต้าจะลงมาค่อนข้างแรงนะแต่ว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยช่วยกันพยุงขึ้นมาได้นะไม่ว่าจะเป็น
อืม
ICT หรือโรงไฟฟ้าอะไร commerce อะไรพวกนี้นะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่มีความกังวลแหละนะครับว่าคริสต์มาสปีใหม่เดี๋ยวฝรั่งจะหยุดยาวแล้วก็เลยทำให้มีภาพของการขายทำกำไรกันออกมานะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องบอก
อืม อืม
sentiment โดยรวมเนี่ยยังไม่ได้ถึงกับแย่อะไรนะครับเรามองภาพเป็นลักษณะของการ
อืม
sideway ในกรอบกว้างๆมากกว่านะครับ
อืมอืมนะครับเอ๊ะดูจากเมื่อวานมีแรงซื้อสุทธิของต่างชาติก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันครับ1,800กว่าล้านบาทเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกอะไรว่าหรือว่าก่อนที่จะเขาจะปิดยาวเนี่ยเขาอาจจะต้องทำราคาหรือว่า
ครับ
Windows Dressing ไปก่อนอันนี้เป็นไปได้ไหมฮะพี่ชัยยศครับ
คือเรื่อง Windows Dressing นี้อันนี้ไม่มั่นใจนะไม่กล้าคอมเมนต์นะครับเพียงแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นค่อนข้างบ่อยๆในแต่ละปีนะครับก็คือในช่วงของก่อนที่จะหยุดยาวๆแบบนี้คริสต์มาสปีใหม่เนี่ยเขาจะมีการปรับพอร์ตของเขาอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ อือฮึ อ๋อครับ
นะครับเพราะนั้นเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยเขาคงจะเข้ามาเก็บหุ้นในส่วนที่เป็นพวก laggard นะอย่างที่กี้นี้ผมบอกไปนะกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกลุ่ม
ครับ อือฮึ
commerce เมื่อวานเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีแรงซื้อเข้ามานะครับก็เข้าใจว่าทางนักทุนต่างชาติเนี่ยอาจจะเลือกที่จะเข้ามาเก็บในกลุ่มพวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็ดูถ้าดูแบบภาพอย่างที่คุณชัยยศบอกถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็แสดงว่าโอเคมันอาจจะเกิดขึ้นแค่วันสองวันก่อนที่จะมามีการหยุดยาวประมาณนั้นถูกปะฮะ
ครับผมถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะช่วงส่วนใหญ่หลังคริสต์มาสไปแล้วก็จะค่อนข้างเงียบ
อืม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 นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยในเชิงของกลยุทธ์บ้างช่วงนี้แหละโอเคละเราก็ไทม์ไลน์เลือกตั้งก็มีแล้วนะฮะอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยในแง่ของกลยุทธ์ในช่วงนี้ก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ยในเชิงของการ
ครับ
ลงทุนหรือการสะสมหุ้นเนี่ยมองยังไงบ้างครับพี่ชัยยศ
ครับผมก็คงต้องเลือกเป็นลักษณะของ selective ในกลุ่มหุ้นที่มีปัจจัยบวกนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับว่าตัวดัชนีเนี่ยแม้ว่าจะมีภาพของการดีดตัวขึ้นมาจากบริเวณโลเดิมนะครับประมาณสัก1250นะฮะแต่ว่า
อือฮึ
ดัชนีค่อนข้างที่จะเลือกกลุ่มพอสมควรเลย
ครับ
นะครับอย่างเช่นวันแรกขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นเดลต้ากับกลุ่มแบงค์
อือฮึ
นะครับเมื่อวานนี้ก็จะเป็นในส่วนของ commerce โรงไฟฟ้าพวกนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเลือก selective นะครับเพราะนั้นกลยุทธ์ทางกรุงศรีเราเนี่ยก็คงจะอ้างอิงนะไปกับล้อกับธีมนี้แหละนะครับคือหนึ่งเลยคือ
อืม
deep value นะครับคือหุ้นที่ยังอยู่ เขาเรียก มีมูลค่าการทางพื้นฐานเนี่ยสูงนะแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยลงมาค่อนข้างลึกนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวของเขาเองเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยทางกรุงศรีเรานะเลือกมาเป็น2ธีมนี้เลยนะครับตัวแรกเป็นตัว
อือฮึ อืม ครับ
deep value นะครับก็คือ
อือฮึ
ในส่วนของปตท. GC ราคาพื้นฐานเนี่ยเอาไว้ให้ไว้ที่ 28 บาท
อือฮึครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยมีปัจจัยหนุนนะครับก็คือในเรื่องของทางด้าน sentiment เชิงบวกนะครับหลังจากทางอเมริกาเนี่ยนะครับมีการ ผ่อนผันในการเก็บภาษีในส่วนของชิปชิ้นส่วนจากจีน
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนครับ ประเด็นเนี่ยมันจะทำให้ตัว sentiment ของกลุ่มพวก China Play เนี่ยกลับมาเป็นบวก
ครับ
นะครับประกอบกับใน รายสัปดาห์นะครับตัว spread ปิโตนะครับมีการดีดตัวขึ้นมาด้วยนะครับเราเลยมองว่าตรงนี้เนี่ยน่าที่จะช่วยทำให้ตัวปตท. GC นะครับน่าจะมีภาพของการ
อือฮึ
rebound ขึ้นมาได้นะประกอบกับตอนนี้ถ้าเราไปมองเรื่องของตัว price per book ตอนนี้อยู่ประมาณ
ครับ
0.6 เท่านะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรนะครับก็เลยมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่
อืม
deep value นะครับนั้นคุณที่สนใจพวกหุ้น ต่ำกว่า book นะครับ
อือฮึ ครับ
upside สูงๆนะฮะก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้เป็นตัวแรกนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัว
อือฮึ
Advance นะครับตัวนี้แน่นอนผมว่านักลงทุนน่าจะพอทราบ story อยู่แล้วนะครับก็คือในเรื่องของตัว
อือฮึ
growth Q4 ยังไปได้ต่อนะครับแล้วก็เรื่องของเงินปันผลอยู่ประมาณ 4% นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ overview ปีหน้าเนี่ยทางกรุงศรีเรายังมองกำไรยังมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นได้ต่อนะครับตัวนี้เราก็แนะนำซื้อนะครับเป็นลักษณะของการซื้อลงทุนนะครับราคาพื้นฐานที่360นะครับ
อืมอืมนะครับก็ดูเหมือนจะเป็น2กลุ่ม2ก็คือธีมก็อาจจะเป็นช่วงที่อย่างที่คุณชัยยศพูดถึงคือ Deep Value กับเรื่องของมีปัจจัยเฉพาะตัวนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมนะครับครับ
เดี๋ยวทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งพี่ชัยยศฮะก็คือแน่นอนพอมันเข้าสู่โหมดก่อนการเลือกตั้ง
ครับผม
ความหวังเนี่ยมันก็คือเรื่องของ pre election rally ดูจากองค์ประกอบแวดล้อมทั้งในประเทศนอกประเทศหรือ
ครับ
อืม
บริเวณพรมแดนเนี่ย ดูแล้ว pre election rally มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมสำหรับการเลือกตั้งที่จะถึงรอบนี้
ครับผมจริงๆต้องบอกว่าเรายังคาดหวังอยู่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในส่วนเรื่องก่อนการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีเม็ดเงินที่เข้ามา ในระบบเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันน่าจะทำให้ภาพของตัวดัชนีเนี่ยมีภาพการฟื้นตัวขึ้นเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าปัจจัยลบมันก็มีค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสู้รบไทยรบกับเขมรที่ยังไม่จบ
อืม
นะครับเรื่องของตัว สงครามนะครับ ที่ยัง ไม่ได้ข้อยุตินะในต่างประเทศด้วยนะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนหรือว่าสหรัฐกับเวเนนะครับมันยังมีปัจจัยที่กดดันกับภาพการลงทุนของบ้านเราอยู่นะครับก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้มี
อืม
upside ต่อในส่วนของตัว Index เนี่ยมากมายนะครับ
อืมอืมอืมนะครับ
โอเควันนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ชัยยศครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณชัยยศจีวางกูลจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
นะครับก็ดูแล้วช่วงนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของ selective buy แล้วกันนะครับก็มีคุณชัยยศให้2ธีมมาด้วยกันนะครับธีมแรกก็คือ deep value ก็คือหุ้นที่ดูเหมือนจะราคาเนี่ยมันไม่สะท้อนกับพื้นฐานที่แท้จริง แล้วก็อีกธีมนึงก็คือเรื่องของมันมีปัจจัยเฉพาะตัวนะครับก็ใน2ธีมนี้ก็มี2หุ้นด้วยกันนะตัวแรกก็คือ PTTGC อันนี้ก็ ในเชิงของราคาก็ต้องยอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าปรับตัวลงมาเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ PE เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.6 เท่าเท่านั้นเองนะฮะ PBV ขอไป PBV 0.6 เท่า และที่สำคัญคือ มีประเด็นเฉพาะตัวคือกรณีของจีนที่ดูเหมือนเรื่องของผ่อนคลายมากขึ้นในสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์จากตัวนี้ด้วยในแง่ของธีมของ China Play นะครับขณะเดียวกันอีกหุ้นหนึ่งก็คือ Advance นะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับราคาก็ถือว่าช่วงนี้ก็ยังไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีปัจจัยเฉพาะตัวคือเรื่องของการเติบโตที่ยังถูกมองว่าไตรมาส 4 ยังดีอยู่นะครับและที่สำคัญคืออีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของปันผลนะครับซึ่งก็มองว่า Dividend Yield เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 4% อันนี้สำหรับของ Advance ก็ถือว่าเป็น 2 หุ้นเด่น ของทางกรุงศรีนะครับที่แนะนำในวันนี้ด้วยนะครับ